โตเกียวหรือมหานครโตเกียว เมืองหลวงของญี่ปุ่นเนี่ย ทุกคนก็คงจะรู้จักชื่อมันดีอยู่แล้วถูกปะ เป็นทั้งพื้นที่เศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น แล้วก็เป็นสถานที่ที่มีคนจำนวนมากอาศัยอยู่มากที่สุดในญี่ปุ่นด้วย ในวันนี้ก็คงจะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก เรามาทำความรู้จักนครโตเกียว ในไม่กี่นาทีกันดีกว่า โตเกียวหรือนครโตเกียว เป็นเขตมหานครพิเศษ ประกอบไปด้วย ยี่สิบสาม เขตพิเศษ ส่วนใหญ่เป็นที่ราบ เขตตะวันตกมีภูเขา มีเกาะนอกชายฝั่ง พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย รวม สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตารางกิโลเมตร มีแม่น้ำสำคัญหลายสาย ตั้งแต่แม่น้ำซูมิดะ แม่น้ำอารากาวะ แล้วก็แม่น้ำทามะ เรารู้จักภูมิประเทศคร่าวๆของเขาแล้วอะ เรามาดูสถานที่ต่างๆภายในพื้นที่ของเขาบ้างดีกว่า ที่พลาดไม่ได้เลยเนี่ย ก็คงจะเป็นวัดเซนโซจิ ศาลเจ้าเมจิ พระราชวังอิมพีเรียล แล้วก็โตเกียวสกายทรี เราจะขอขยายความพระราชวังอิมพีเรียลหน่อยละกัน เผื่อใครหลายๆคนงงว่าทำไมชื่อมันไม่เป็นญี่ปุ่นเลย คือเราจะขอพูดตรงนี้ว่าเขตประทับของจักรพรรดิญี่ปุ่นเนี่ย จริงๆ คนญี่ปุ่นเขาจะเรียกกันว่าโคเคียว ให้อารมณ์เหมือนแบบวังหลวงนี้วังหลวงนู้นของประเทศไทย แล้วพอมาถึงช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ยุโรปแล้วก็ชาติตะวันตกต่างๆเนี่ยก็เริ่มเข้ามามีอิทธิพลกับประเทศทางตะวันออกมากขึ้น โคเคียวตรงเนี้ยจริงๆก็คงอาจจะมีชื่อของเขานั่นแหละ ก็เลยถูกเปลี่ยนชื่อมาเป็น Imperial ที่แปลว่าที่ประทับของจักรพรรดิเพื่อความเข้าใจง่ายของชาวตะวันตก พ้นจากสถานที่สำคัญ เราก็มาที่ฤดูกาลหรือเทศกาลกันบ้างดีกว่า เทศกาลสำคัญเนี่ย อันแรกเลยที่เราหาเจอคือเทศกาลซันจามัตสึริ ช่วงพฤษภาคม เป็นเทศกาลศาลเจ้าอาซากุสะ เป็นการเดินแห่ขบวนขนาดใหญ่ เทศกาลซากุระ หรือก็ชมซากุระนั่นแหละ มีตั้งแต่ปลายมีนาคมถึงต้นเมษายน ที่แม่น้ำอุเอโนะ แล้วก็แม่น้ำเมกุโระ ต่อมาก็จะเป็นเทศกาลดอกไม้ไฟ ที่แม่น้ำซูมิดะ ช่วงเดือนกรกฎาคม หนึ่งในงานดอกไม้ไฟที่ใหญ่ที่สุดของโตเกียว ต่อมาก็จะเป็นเรื่องอาหารการกิน ก็คงคุ้นๆตากัน ก็คือซูชิสไตล์เอโดะ ซูชิที่พวกเราเห็นบ่อยที่สุดในร้านอาหารญี่ปุ่นหรือภัตตาคารต่างๆนั่นแหละ จริงๆมันก็มีอาหารหรือของกินอะไรมากกว่านี้นั่นแหละ แต่ว่ามันก็ดันไปซ้ำกับพื้นที่รอบข้าง เช่นจังหวัดใกล้ๆหรืออะไรแบบเนี้ย เราก็เลยยกอันที่น่าจะเป็น iconic ของของโตเกียว เราก็เป็นไอคอนของประเทศญี่ปุ่นมาเลยละกัน สำหรับนครโตเกียวในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นั่นแหละ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงจังหวัดที่มีการขยายตัวและเป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่สำคัญ ก็ต้องเป็น จังหวัดไซตามะ ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะฮอนชู ประเทศญี่ปุ่น มีสถานีโอมิยะเป็นสถานีรถไฟที่มีคนพลุกพล่านที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคคันโต ทำให้ไซตามะกลายเป็นพื้นที่อยู่อาศัยและเชิงพาณิชย์ของโตเกียว พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบคันโต มีภูเขาทางตะวันตกและตอนเหนือ ถ้าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่ควรไป ก็คงจะเป็น ศาลเจ้าฮิคาวะ เป็นศาลเจ้าที่อยู่ในเขตโอมิยะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมของไซตามะ ศาลเจ้านี้มีความโดดเด่นเกี่ยวกับการขอพรด้านความรักและความสัมพันธ์ สิ่งที่ห้ามพลาดในการไปศาลเจ้า คือ อุโมงค์แผ่นไม้ในการเขียนอธิษฐาน ลำธารศักดิ์สิทธิ์ มีความเชื่อว่าการชำระร่างกายด้วยน้ำในลำธารจะช่วยชำระในสิ่งที่ไม่ดี และเซียมซีรูปปลาช่วยทำนายเรื่องความรักโดยเฉพาะ ต่อมาเป็นย่านเมืองเก่าคาวาโกเอะ หรือมักจะรู้จักกันในชื่อเอโดะน้อย เนื่องจากมีการอนุรักษ์อาคารบ้านเรือนและสถาปัตยกรรมแบบยุคเอโดะ ทำให้บรรยากาศในการเดินเล่นในย่านเมืองเก่า รู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลาไปในยุคเอโดะ ภายในนี้มีร้านขายขนม ของที่ระลึก และอาหารท้องถิ่นมากมาย เทศกาลที่น่าสนใจ เทศกาลจิจิบุ หรือที่รู้จักกันในชื่อ จิจิบุไนเฟสติวัล จัดขึ้นทุกๆวันที่ สอง และ สาม ธันวาคมของแต่ละปี เทศกาลนี้มีจุดเด่นที่ขบวนแห่รถบุปผาชาติ และดอกไม้ไฟอันตระการตา เต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่มาเฉลิมฉลองพร้อมเสียงดนตรีและการแสดงต่างๆ เทศกาลคาวาโกเอะ เป็นเทศกาลฤดูใบไม้ร่วงที่มีชื่อเสียงของเมืองคาวาโกเอะ เทศกาลนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองความเจริญรุ่งเรืองของเมือง และเป็นการสักการะบูชาเทพเจ้าคาวาโกเอะฮิคาวะ ไฮไลท์สำคัญของเทศกาลคือขบวนแห่เกี้ยวที่ประดับประดาอย่างวิจิตรการตา ซึ่งเป็นแบบดั้งเดิมและแบบที่สร้างขึ้นใหม่ตามประเพณี ของขึ้นชื่อของไซตามะมีอะไรบ้าง ขนมเซมเบ้ ขนมข้าวพองสุดกรอบ เมื่อกัดลงไปที่แผ่นของเซมเบ้กรอบๆ และรสสัมผัสภายในปากจะนุ่มฟูเหมือนกับละลายได้ ถือเป็นเอกลักษณ์ของเซมเบ้ อุด้งคาวาฮาบะ เส้นอุด้งจะมีความกว้างเป็นพิเศษ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากแม่น้ำอาราคาวะ ที่ไหลผ่านเมืองโคโนสึ
ถ้าหากพูดถึงประเทศญี่ปุ่น ทุกคนคิดถึงอะไรกันบ้างคะ ถ้าเป็นเราที่เป็นสายติดชิลติดสบาย แน่นอนว่าก็ต้องคิดถึงออนเซ็น การได้แช่น้ำอุ่นๆร้อนๆภายในจังหวัดที่เงียบสงบ คนไม่พลุกพล่าน ชมธรรมชาติที่สวยงามภายในวันหยุดยาว คงเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ และถ้าทุกคนเป็นสายเดียวกัน เราก็อยากจะแนะนำจังหวัดกุนมะ จังหวัดที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงโตเกียว ใช้เวลานั่งรถไฟชินคันเซ็นแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมง ถึงแม้จะไม่ใช่จังหวัดที่เป็นที่นิยมเท่าเกียวโตหรือโอซาก้า แต่ว่าที่นี่เรียกได้ว่าคือขุมทรัพย์แห่งธรรมชาติเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยมีไฮไลท์หลักเลยก็คือคุซัตสึออนเซ็น ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสามออนเซ็นที่ดีที่สุดของญี่ปุ่น มีน้ำพุร้อนที่ไหลขึ้นมาจากธรรมชาติตลอดทั้งปี เชื่อกันว่าสามารถช่วยรักษาโรคได้ และแถมยังมียูโมมิ หรือก็คือพิธีกวนน้ำแบบโบราณที่ไม่ได้หาชมได้ง่ายๆแล้วนะคะ เป็นไงล่ะคะ น่าสนใจหรือเปล่า แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ใช่สายชิลแต่เป็นสาย extreme เราก็ยังมีภูเขาไฟฮารุนะและทะเลสาบฮารุนะ ซึ่งเป็นที่เที่ยวสุดฮิตในฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ที่เราสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นปีนเขา ปั่นจักรยาน หรือพายเรือ ที่ถ้าหากพลาดไปคงน่าเสียดายแย่เลยล่ะค่ะ หรือว่าถ้าใครที่เป็นสายมูเนี่ย เรื่องของศาลเจ้าเราก็มีนะคะ ศาลเจ้าแน่นอนก็ต้องเป็นโชรินซังดารุมะจิ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของตุ๊กตาดารุมะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีและความพยายามอย่างไม่ย่อท้อ เหมาะแก่การไปขอพรให้ประสบความสำเร็จและพบเจอแต่ความสุขมากๆเลยค่ะ และการไปเที่ยวแน่นอนว่าเราจะขาดอาหารไปไม่ได้ ที่อยากจะแนะนำเลยก็คือยากิมันจู ทุกคนลองนึกภาพขนมปังนุ่มๆ ไส้หวานๆ ทาด้วยซอสมิโซะเค็มๆ และนำไปย่างจนหอม คงจะเข้ากันได้ดีเลยใช่ไหมคะ กับบรรยากาศที่เรียบง่าย อบอุ่น และใกล้ชิดธรรมชาติอย่างจังหวัดกุนมะ น่าสนใจหรือเปล่าล่ะคะ จังหวัดกุนมะ ซึ่งนอกจากที่กล่าวมาเนี่ย ยังมีสถานที่และสิ่งที่น่าสนใจให้ไปค้นหาอีกมากมายเลยล่ะค่ะ การไปเที่ยวแน่นอนว่าจุดหมายปลายทางเป็นสิ่งที่ตั้งใจไว้ แต่ระหว่างทางมันคือประสบการณ์ที่เราไม่อาจลืมได้เลยล่ะค่ะ หากใครที่ยังไม่มีเป้าหมายในการไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ให้จังหวัดกุนมะเป็นหนึ่งในทางเลือก หรือทางแวะผ่านก็ยังดี อืม ก็คงได้ประสบการณ์ที่ดีไม่น้อยเลยล่ะค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ มาตาเน
ต่อมาในส่วนของจังหวัดอิบารากินะครับ โดยจังหวัดอิบารากิเนี่ยเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีพื้นที่ทางธรรมชาติเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผม โดยกินพื้นที่กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัดนะครับ ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับธรรมชาตินะครับผม อย่างเช่น น้ำตกฟุโรกุดะที่เป็นหนึ่งใน น้ำหนึ่งในสามน้ำตกที่มีชื่อเสียงที่สุดของญี่ปุ่นนะครับผม และยังเป็นหนึ่งในร้อยแห่งที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นภูเขาซึคุบะนะครับโดยภูเขาซึคุบะเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของจังหวัดอิบารากิเลยเช่นกัน ทั้งยังถูกให้รับเลือกเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยวิวภูเขาที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นเลยนะครับ ในส่วนของศาลเจ้าเนี่ยจังหวัดอิบารากิก็มีศาลเจ้าที่ชื่อว่าศาลเจ้าคาชิมะนะครับ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ หกร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช โดยเรียกว่าเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับผม ทั้งยังเป็นหนึ่งในสามศาลเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคคันโตด้วย และจังหวัดอิบารากิเนี่ยก็ยังมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโออาไรซึ่งเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น โดยมีพื้นที่มากกว่า สองหมื่น ตารางเมตร และมีสัตว์น้ำมากกว่า ห้าร้อยแปดสิบ สายพันธุ์ ในส่วนของของขึ้นชื่อเนี่ยจังหวัดอิบารากิเนี่ยก็มีนันโตหรือที่คนไทยเรียกกันติดปากว่านัตโตะนั่นแหละครับ ที่เป็นหนึ่งในอาหารที่คนญี่ปุ่นเนี่ยนิยมทานกันมากๆ โดยจังหวัดอิบารากิเนี่ยเป็นหนึ่งในแหล่งผลิตที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น โดยโรงงานผลิตนัตโตะที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองมิโตะของจังหวัดอิบารากินั่นเองครับ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับจังหวัดชิบะ หนึ่งในจุดหมายที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับ โดยจังหวัดชิบะเนี่ยตั้งอยู่ในภูมิภาคคันโตนะครับ จังหวัดชิบะนะครับเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้โตเกียวมากเลยนะครับ เดินทางง่ายแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และอาหารอร่อยครับ ทำเลที่ตั้งนะครับ จังหวัดชิบะนะครับตั้งอยู่ทางตะวันออกของเมืองหลวงโตเกียวนะครับ เป็นหนึ่งในจุดเชื่อมต่อหลักของสนามบินนานาชาตินาริตะนะครับ ทำให้เป็นที่แรกๆที่นักท่องเที่ยวหลายคนได้สัมผัสเมื่อมาถึงญี่ปุ่นนะครับ โดยสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดนะครับ ก็คือวัดนาริตะซังชินโชจินะครับ วัดนี้มีประวัติเก่าแก่มากกว่า หนึ่งพัน ปีนะครับ โดยบรรยากาศภายในวัดเนี่ยมีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ สวยงาม และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนญี่ปุ่นนิยมมาขอพรนะครับ โดยเฉพาะช่วงปีใหม่นะครับ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเมืองซาวาระนะครับ ซึ่งได้ฉายาว่า Little Edo นะครับ เพราะยังคงมีบ้านแบบโบราณ และคลองเก่าแก่ที่สวยงาม ใครชอบกลิ่นอายญี่ปุ่นแบบโบราณนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เทศกาลนะครับ ถ้าใครอยากสัมผัสความคึกคักแบบท้องถิ่นนะครับ ต้องไม่พลาดเทศกาลซาวาระยามาดะโนะไทโกะนะครับ เป็นเทศกาลที่มีขบวนแห่รถลากขนาดใหญ่นะครับ มีการแสดงกลองไทโกะอยู่บนรถด้วย และผู้คนแต่งชุดพื้นเมืองสร้างสีสันและบรรยากาศที่น่าจดจำมากๆเลยครับ ของขึ้นชื่อนะครับสำหรับสายกินนะครับ ต้องลองคัตสึอุระทันทันเมนนะครับ ที่เป็นเมนูเด็ดของเมืองคัตสึอุระในจังหวัดชิบะครับผม เป็นการผสานระหว่างบะหมี่รสเผ็ดแบบจีนนะครับ ท็อปด้วยไข่และน้ำซุปเข้มข้นนะครับ อร่อยจัดจ้านไม่เหมือนใครใน ญี่ปุ่นเลยครับ ครับ และนั่นก็คือเสน่ห์ของจังหวัดชิบะ เมืองที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของประวัติศาสตร์ เทศกาลที่มีชีวิตชีวา และรสชาติอาหารที่คุณไม่มีวันลืม ถ้าคุณกำลังมองหาจุดหมายใหม่ๆใกล้โตเกียวนะครับ ที่มีทั้งธรรมชาติ วัดเก่าแก่ และวัฒนธรรมท้องถิ่นแท้ๆนะครับ จังหวัดชิบะคือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ อาริโกโตโกไซมาชิตะ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาสั้นๆ ที่จะพาไปเที่ยวด้วยกัน ในสไตล์ PODCAST นะครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคน ไปเดินเล่นในจังหวัดที่ไม่ไกลจากโตเกียวเลย แถมยังมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่หลายคนหลงรัก นั่นก็คือจังหวัดคานางาวะครับ จริงๆแล้วพอผมพูดถึงคานางาวะ หลายคนอาจจะนึกถึงโยโกฮาม่า เมืองท่าเรือที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศญี่ปุ่น มีตึกล้าฟ้ามินาโตะมิไรที่สวยงาม หรือไชน่าทาวน์ที่คึกคัก แต่จริงๆแล้วจังหวัดนี้มีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยครับ ถ้าชอบบรรยากาศย้อนยุคหน่อยๆ ผมอยากแนะนำให้ไปที่เมืองคามาคุระ เพราะว่าที่นี่เคยเป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศญี่ปุ่นเมื่อหลายร้อยปีก่อนครับ เดินเข้าไปในเมืองจะรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในสมัยซามูไรเลยทีเดียว ที่คามาคุระมีวัดและศาลเจ้าเก่าแก่มากมาย อย่างเช่น วัดโคโตกุอิน ที่มีพระใหญ่ไดบุสึขนาดมหึมาตั้งอยู่กลางแจ้ง หรือจะเป็นศาลเจ้าซึรุงะโอกะ ที่มีบันไดให้เดินขึ้นไปชมวิวสวยๆของเมืองได้ สำหรับคนที่ชอบทะเล คานางาวะก็ตอบโจทย์ได้ดีเหมือนกันครับ เกาะเอโนชิมะ คือจุดหมายที่พลาดไม่ได้ เกาะเล็กๆแห่งนี้ มีสะพานทอดยาวให้เราเดินข้ามไปได้เลย บรรยากาศจะค่อนข้างสบายๆ มีร้านค้า ร้านอาหารน่ารักๆตลอดทาง เดินไปจนถึงปลายเกาะ จะเจอกับวิวดวงอาทิตย์ตกที่สวยงามมากๆ ถ้าคุณโชคดีหน่อยอาจจะมองเห็นวิวภูเขาไฟฟูจิอยู่ไกลๆด้วยนะครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่ผมประทับใจ คือฮาโกเนะครับ ที่นี่ถือเป็นแหล่งออนเซ็นชื่อดังที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามมากๆครับ เราสามารถล่องเรือโจรสลัดในทะเลสาบอาชิ เพื่อชมวิวภูเขาไฟฟูจิที่สะท้อนน้ำได้อย่างชัดเจน หรือจะขึ้นกระเช้าลอยฟ้าไปชมปล่องภูเขาไฟที่หุบเขา โอวาคุดานิ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดกำมะถันที่มีควันพุ่งออกมาตลอดเวลา ก็เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ จะเห็นได้ว่าคานางาวะเป็นจังหวัดที่ครบทุกรสชาติจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่ที่ทันสมัย เมืองเก่าที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ เกาะเล็กๆริมทะเล หรือจะเป็นออนเซ็นท่ามกลางธรรมชาติ แต่ละที่ก็มีเสน่ห์แตกต่างกันออกไป ทำให้เราสามารถวางแผนเที่ยวได้หลากหลายแบบมากๆครับ สำหรับใครที่มีแผนจะไปเที่ยวญี่ปุ่นในอนาคต ผมอยากลองให้เพิ่มชื่อจังหวัดคานางาวะไว้ใน list ดูนะครับ ผมรับรองได้ว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ที่น่าประทับใจแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ